แกะกล่องมองเมือง
ที่ปลูกต้นดาวเรืองไว้
ให้ใช้น้ำอย่างประหยัดนะ
น้ำคือปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตตั้งแต่การอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตร จนถึงการรักษาระบบนิเวศ แม่น้ำคูคลองต่างๆ หากไม่มีน้ำหรือน้ำน้อย การบริหารจัดการเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างแน่นอน ปี 2562 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ฝนตกต่ำกว่าค่าเกณฑ์เฉลี่ย 37% โดยเฉพาะในเส้นคลองชลประทานชัยนาทป่าสัก น้ำแห้งขอดเป็นช่วงๆ ส่งผลให้น้ำดิบในการผลิตน้ำประปาในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่และอำเภอเมืองลพบุรีขาดแคลน นั่นคือสาเหตุที่จะต้องเร่งบริหารจัดการอย่างเป็นระบบในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2562 ถึง 30 เมษายน 2563 ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 จังหวัดลพบุรีเล่าให้ฟังว่ามีความจำเป็นต้องจัดสรรน้ำในระบบที่มีอยู่เพื่อใช้ใน 22 จังหวัดของลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ทีนี้สาเหตุนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับไปนะว่า ในปี ฤดูฝนนะครับ ปี62นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณฝนนะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะทุกภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคกลางของเราเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับของลพบุรีเราเนี่ย ตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะครับถึง 37% นะครับอันนั้นคือปัญหาใหญ่
ขณะที่แหล่งน้ำต้นทุนจาก 4 เขื่อนหลักประกอบด้วยเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ณ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 มีน้ำใช้เพียง 5,377 ล้านลูกบาศก์เมตร ในการนี้กรมชลประทานได้จัดสรรน้ำไว้ใช้ก่อนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 เพียง 4,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้เพื่อการอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศคลองและสวนผลไม้
แต่อย่างไรก็ดีนะครับทางกรมชลประทานก็นำน้ำที่มีอยู่นะครับมาบริหารจัดการนะครับโดยวางแผนไว้ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2562 นะครับจนถึง 30 เมษายนนะฮะเป็นเวลาประมาณ 6 เดือนนะครับจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูแล้งเนี่ยก็จัดสรรน้ำไว้ที่ 4,000 ล้านนะครับสำหรับใช้นะฮะในการอุปโภคบริโภคนะครับรักษาระบบนิเวศนะฮะแล้วก็รักษาเสถียรภาพคลองแล้วก็สวน ผลไม้นะครับซึ่ง
สำหรับในพื้นที่จังหวัดลพบุรีผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 จังหวัดลพบุรีเป็นห่วงและตั้งข้อสังเกตว่าระยะทางจากเขื่อนหลักก่อนถึงจังหวัดลพบุรีมีระยะทางมากกว่า 400-500 กิโลเมตร ซึ่งอาจทำให้น้ำในพื้นที่จังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะคลองชลประทานชัยนาทป่าสักขาดแคลนน้ำก็เป็นได้ ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานชลประทานที่ 10 จังหวัดลพบุรีได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการน้ำร่วมกันดังนั้นการงดปลูกพืชฤดูแล้งและงดทำนาปังก็จะบรรเทาความสูญเสียของเกษตรกรได้ในระดับหนึ่ง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีรายงาน